สวัสดีครับ พี่น้องมาพบกับช่องหนุ่มบุรีรัมย์กับสาวนครพนมเนาะพี่น้องมามื้อนี้ได้เมนูครับ นี่ครับ นี่ครับ บัดสิอ่อมแล้วครับน้องงัวเลยบ่อ่อมครับ จุแจ่วกินเลยแจ่วส้มๆครับ พี่น้องนี่ เนี่ยมีบักไข่สามีฮากกล้วยครับ พี่น้องมาแล้วก็ได้ส้มปลากายมาครับส้มปลากาย แล้วก็ปลาทูตัวใหญ่ๆครับ แล้วก็ซื้อ หมูมาให้อันน้องฟิตเนสครับตัวนี้ นี่ครับแจ่วพริกผงส้มๆใส่ข้าวคั่วอันนี้อ่อมเนื้อมาพี่น้องมา
รวม
แซ่บๆนำกัน
รวมมิตร
มาเดี๋ยวเอาอัน นี่ข้าวเหนียวกันได้ซื้อเขาดอกพี่น้องนี่ ซื้อเขา นี่บักพริกหน่วยเทหัวลงรถ มา ดัน
มันก็ไม่เป็นเลยมันบ่เป็น
ฮะ
เป็นมาคน
ของมันดันขึ้นมันจะ
โอเค มันสิบ่ได้กิน
มา มีอันฝาดันขึ้นมาพี่น้องเปิดเอาหมกแตง จักหน่อยก่อนเดี๋ยวนี้ มันเหลือพี่น้องมา นี่ หมกแตงจากแม่พักให้น้องฟิตเนส มันเหลือมา เห็นบ่จังสิ ฮะ
เอ๊ะ
พี่น้องมา มากินนำกัน นี่ครับ กับข้าวก็ซื้อเพิ่นมาเป็นถุงดอกข้าวเหนียว มา บ่ได้นึ่งมื้อนี้ฝนตกหมดมื้ออยู่จันทน์พี่น้องมาแซ่บๆ โจ๊ะ
ทางอื่นเจ้าคือเฮ็ดปวกออกค่ะแม่ อีแม่ไปหาก็ได้เป็นกระตา
แม่ เฒ่าเอานะ
เรามึงไว้ให้
นี่พี่น้อง มากินส้มก่อน
เจ้าไอ้ดมไปเอารถไอ้ดมได้สามกระตา
อืม
เอาไปหาอีกแล้วตอนแรกจะว่าสิได้บ่เรา ไปตามให้
ครับพี่น้อง กินกับพริกหน่อย ผักก็มีบักแตง ถั่วพู พี่น้อง ฮากกล้วยเป็นว่าอันไข่สาพี่น้อง เป็นลูกแล้ว เพื่อ ครับ
สู้
เมนูฝนตกพี่น้อง นี่ แม่เพิ่นต้มเปื่อยดีดีฮากกล้วย
รากกล้วย
นี่ กับแจ่วจิ้มกับแจ่วส้มๆ อือหือ
บ่ข้าวบ่ อย่างมันเนี่ย มันคือมีไข่มันนะ
ไข่สาเนาะ น้องงัวแท้
มันก็เคยเห็นเพิ่งเคยเห็นเลย
ที่เฮาซื้อมามันมีแต่อันนี้ อยู่โคกอีโดยมีแต่พังผืดอันนี้หม่องอันกึดๆมันพี่น้อง อันนี้งัวคืองัวออกเลยเนาะพี่น้องนี่
ไข่ตุ๋น
ครับ จุแก้วกินแบบโบราณแม่เพิ่นต้มไว้ให้แบบเปื่อยๆเลย ปลาทูตัวใหญ่ๆ ปลาทูตัวใหญ่มันก็หนังหนาเด้เนาะ มาพี่น้อง ก้างก็หลายอยู่ ปลาตัวใหญ่
ตำป่นได้เป็นอันเพื่อ ตัวไหนเป็นเนาะ ส้มแซ่บ มีหน่วยเดียวบ้องมาเตะ
อ่อมเนื้อเรียกตุ่ม น้อง แซ่บ ที่แรกว่าสิออมน่ะพี่น้อง บ่มีเวลาพี่น้อง เนี่ย มาแซ่บ หมดแล้วถุงหนึ่งเขา <coughs> ซื้อเพิ่นเป็นถุงมา พี่น้องบ่ได้นึ่งเอง ส้มปลา ลูกโดดพี่น้อง แซ่บ อยู่ในอันปลาเพิ่นก็มีเด้พี่น้องซื้อเพิ่นมา มีพริกเด้ บ่สะใจ ใส่ ครับน้องวัว พี่น้อง มื้อนั้นอ่อม มื้อนี้ ต้มจุเลยพี่น้อง ฮากกล้วย เต็มๆ แซ่บพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา ครับ ฮากกล้วย
หลายกว่าเขา
หลุดมือ
หมากไข่ดำ
หมากไข่สาพี่น้อง ครับ ไข่สาหลายอีหลีพี่น้อง กินนำพวง แกซื้อมาจากโคกอีโดยมื้อนั้นบ่มีเลยบักไข่สาแบบนั้น มีแต่แบบนี้พี่น้อง อันนี้ ร้านประจำครับเพิ่นขาย อันนี้เพิ่นโทรบอก สุดยอดครับ ได้กินน้องงัวเลยพี่น้องเนี่ย ได้กินของน้องงัวเลย อร่อยมาก ปลาทู ตัวใหญ่ๆพี่น้อง ของน้องฟิตเนสอ่ะน้องไปกินอะไรล่ะ หมูหวาน
มันสิสุกแล้วบ่ คือว่าเนาะ มันยังบ่สุกจ้ะ
ที่ได้ซื้อ พี่น้อง ไปซื้อข้าวเพิ่นเฮาบ่ได้นึ่งข้าวเหนียว ถ้าได้ซื้อแต่ข้าวเหนียวเขาก็สิว่า
เขาบ่ว่าดอกเฮาบ่กล้าซื้อ
เฮาเลยซื้อ หมูมาพร้อม พอดีให้น้องฟิตเนส
5 บาท 10 บาทเพิ่นก็ขายแต่เฮาบ่กล้าซื้อเปลืองแต่ข้าวเหนียว
กินข้าวมื้อเช้า อ่อม พี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง อ่อมเนื้อ อ่อมเนื้อแล้วก็มี ต้มน้องงัวพร้อม ครับ บักไข่สาโอ้บัก ฮากกล้วยพี่น้อง แซ่บดูแก้ว
ฝนก็ตกขนาดยังบ่เซากัน
ถ้าบ้านเฮาก็ดี ต้มใส่ใบสีดาข่าตะไคร้เนาะพี่น้องได้มากก็มาจุแก้วกิน แซ่บพี่น้องโอ้ย อันนี้ก็ต้มใส่ข่าตะไคร้ใบกะเพราพี่น้องอยู่นี่ใบสีดาบ่มี นี่ ตอนใหญ่ๆ แซ่บ ข้าวเหนียวซื้อเพิ่นมาตั้งถุงยางหนึ่ง กินได้สองห่อนึงพี่น้องอิ่มแล้ว มันเป็นแนวกินเล่นเนาะพี่น้องเนาะ น้องงัว ถ้าบ่อ่อมก็กินกับข้าวก็ยากอยู่ ปลาทู ตัวใหญ่ๆพี่น้อง แซ่บ ส้มปลาก็แซ่บ ผัดพริกเป็นลูก แซ่บพี่น้อง อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องน้อยๆของหนุ่มบุรีรัมย์เนี่ยพี่น้องเด้อ กับสาวนครพนม แซ่บ
บ่ได้พาพี่น้องไป เบิ่งเรือไหลเรือไฟซ้ำ บ่ได้เมือพี่น้องเอ้ยติดงาน เจ้าไหลเรือไฟกัน
เขาไหลเรือไฟอยู่นครพนมบ่ได้พาไปเบิ่งเด้อพี่น้อง ปีหน้าปีหน้า
ไหลเรือ
คือสิบ่มีหยังแล้วล่ะปีหน้า
ฮอด วันที่2ที่3พุ่นล่ะนครพนมผู้ใดอยากไป ไปเล่นนครพนมกับน้องบ่
เพราะว่า ปีนี้พ่อหนุ่มบุรีรัมย์ก็เสียสาวพ่อสาวนครพนมก็เสียแล้วก็สิไปเฮ็ดบุญ ให้พ่อหนุ่มบุรีรัมย์อยู่ครับพี่น้อง แล้วก็สิไปเฮ็ดบุญให้พ่อ สาวนครพนม ปีหน้า ปีหน้าหรือปีใดบุ เร็วๆนี่ล่ะพี่น้อง อื้อหือ อื้อหือ เหี่ยลงใส่กอมสดเบิ่งล่ะ ครับ มันมีของงัวโดยตรงเลยพี่น้อง ที่ซื้อมามื้อนั้นมันบ่มีจั่งซี้พี่น้อง มันบ่คือน้องงัวเลยมื้อนั้น มันมีแต่อันแข็งๆ มันแหมพี่น้อง มีแต่อันแบบนี้แหม แข็งเลยแหม จั่งซี้แหมพี่น้อง มื้อซื้อมามื้อนั้นว่าน้องงัวว่าซั่น อันนี้มีฮอดบักไข่สา มีฮอดฮากกล้วย โอ้ย ครับ พี่น้อง มา อิ่มแล้วครับ มากินฮากกล้วย นี่รากกล้วย แจ่วส้มๆ
ยำกึบๆ
สุดยอดพี่น้อง กินบ่หมดดอกมื้อนี้ นี่ส้มปลา
มันสิได้อ่อมฮอดมื้ออื่นเช้าพุ่น อ่อมเบิ่ง อ่อมมันแซ่บเด้ หอมข้าวคั่ว
มันก็มีผักอันอ่อม
ผักอันนั้น ผักแพว
ผักเตรียมอ่อมไว้มีหมดแล้วพี่น้อง มื้อนี้มันค่ำ เลยบ่ได้อ่อม
ใส่ผักแพวหอม
<coughs> แซ่บพี่น้อง <coughs> แซ่บหลาย อ่อมของยายตุ่มก็หมดแล้ว อ่อมเนื้อ พี่น้อง ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์เด้อพุ้นน่ะ บักไข่สาเหลือบักหลายพี่น้อง พุ้น ที่ไปอ่อมให้พี่น้องกินมื้ออื่นดอกพี่น้องเอ้ย มันกินบ่หมด เสียดาย เสียดายของ แซ่บ มันเป็นน้องงัวแท้พี่น้อง ครับ ผู้ใดมักคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้หนุ่มบุรีรัมย์นำกับสาวนครพนม คลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งเด้อพี่น้อง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ